อันนี้ก็คือว่าวที่มาจากบุรีรัมย์เมืองพนมรุ้งนะครับ ถือได้ว่าเป็นเมืองที่แข่งขันว่าวอีกทีหนึ่ง ในภาคของประชาชนผู้ให้ความสนใจมาครับ นี่คือการแข่งขันเทศกาลว่าวของ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ
บ่แม่น
รถยนต์นะครับเพื่อความปลอดภัยของ
ที่ บัดนี้หวายนี่อามาตะใสครับหวายนี่
รถที่ท่านนำมานะครับ
หวายอามาตะใส
ไว้ก็เอามา
กรุณาจอดที่บริเวณด้านหลังเต็นท์นะครับเพราะว่าด้านหน้า
น้ำบ้าน อยู่บ้านหมวดผมก็มีพ่อได้ใส่อยู่
อ๋อ
ด้านหลังเวที
ปลูกไว้
ปลูกไว้น้ำหัวน้ำสวน
โทษที ด้านหลังเวทีนะครับ ด้านหน้าจะเป็นบริเวณที่ใช้ในการแข่งขันว่าว
ว่ามันไหวมาแต่ทั้งผู้ทั้งเขาไหวพื้นบ้านเขา
หวายเพื่อนบ้านขี้สูตรเด้ฮั่น
นะครับ ว่าวอาจจะตกใส่
ฮะ
รถของท่านนะครับ
ขี้สูตรเด้
ขี้สูตรหาขุด
เพื่อความปลอดภัย
ขัน
กรุณา
หาขุด
ผู้ว่า
นำรถของท่านไป
หูจักก็บ่จานรถขี้สูตร
จอดยังบริเวณหลังเวที
คุณพ่ออยู่บ้านไหน
อยู่บ้านโคกสิทธิ์ครับ
ด้วยนะครับ
บ้านไหนก่อน
โคกประสิทธิ์
ตำบลอำเภอเด้
บ้านโคกประสิทธิ์
สำหรับผู้เข้าแข่งขัน
ตำบลโคกสะอาด
อำเภอ
ว่าวพื้นเมืองนะครับ
อำเภอคลองไส้
ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องทำการ
โอ้มาจากกาฬสินธุ์ อ๋อมันสร้างไม่ขีดสูตรเนาะ
ประกอบว่าวนะครับ
มันมือได้ล่ะ
อ๋อ
ที่บริเวณเต็นท์หน้าเวทีนะครับ
คันหาเป็นมือที่สุด
อ๋
ในทุ
ผู้ใจน้ำงอจักที่สุด
อ
กๆระดับเลยนะครับ
เด้
ครับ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 
ไม่ว่าจะเป็นประถม
อยู่น้ำ
อืม
มัธยมและประชาชนทั่วไปนะครับใช้เต็นท์เดียวกัน
พอก็มาอยู่แต่ว่าบ่ก้อนไง มันเป็นก้อน
ครับครับ
บริเวณเดียวกันนะครับคณะกรรมการจะลง
เคยไปประกวดใส่มาแน่แล้ว
ทำการ
ก็บ่เคยไปจักเสียจะใส่
ตรวจและให้คะแนนภาคพื้น
แข่งกันอยู่น้ำบ้านฟังสนุก
นะครับ
อ๋อเว้ย
ได้ยินผู้เดียนเพิ่นบอก
อืม
เพิ่นเคยคนทางพี่เนาะเพิ่นได้
อืม
หมู่มีพวกอยู่นี่เพิ่นได้ หนังสือไปหากันก็
อืม
ผู้เดียนเป็นคุ้มมา
เว้ย <coughs> อันนี้ถือว่าจังน้อยหนึ่งก็ขึ้นสายหนึ่งก็แกล้งได้ตัวนี้
ก็เดี๋ยวนี้ก็แจ้งได้เลย
เอาตาลองแกงสู่ฟังไง
ฮะ
แกงสู่ฟัง
อยากแจ้งอยากจะฟังแกเพื่อนนี่บ่
ครับเอาเปิ้ลได้ที่มันมวนๆเด้อ
ก็ได้
มาจากคลองใช้เป็นบ่มนั่นของใกล้ๆเว้ย มาน้ำกันเป็น รถปิกอัพผลตัวล่ะ มาผมจะถือไปให้
ไม่มาถามมันมาอยู่3 คน
อ้าวผมถือไปให้ผมถือไปให้ แกงเบิ้ง
เอาหากินร้านเนาะคือจากร้านอาหารไหมเนาะ
สนุแต่ละเปิ้ลมันก็เสียงสูงเสียงต่ำต่างกันเด้เนาะ
มา
โอ้ยมันบ่คือกันหรอกครับ
เอามาบัง
<laughs> แกงลองเบิ้ง
เด็กหน่อย
ครับเอามันมวนเด้อ
เฮ็ด เอาละเฮ็ดไหม
มีสามปืนไปตัวนี้ อ้าวระวังเด้อเป็นนักแกงเลยรถมา ครับ
บนเบา ยิ่งแยกไปแล้วเบิ่งอ่ะ มา เด็กน้อย
เอาเลย
เขาก็เลี้ยงให้เด็กน้อยเฮ็ดเด้เขาไปผู้ใหญ่เฮ็ดเด้มาเบิ่งไปที่เขาเฮ็ดบัดแดน้ำมัน
ติดว่าพวกประชาชนเฮ็ดได้ไหมครับเนี่ย
นะ
พวกสิมาประกอบว่าวของประชาชนนี่ไหม
ประชาชนเนี่ยเอาจากในบ่ได้ต้องถามนะที่ถามที่ประชาชนก็ทำของประชาชนสิ
อันนั้นครับใส่ย่างไปรับพิธีครับขวามือพุ่น
ประกอบเขาจะประกอบเลย
พอแล้วครับตาครับ ขอเสียงปรบมือ
แนะนำให้ผู้เข้าแข่งขันพยายามหมุนตัวนะครับเพื่อให้คณะกรรมการได้เห็นชื่อนะครับ
นี่คือการประชันกันของการแกว่งสนู เพื่อแข่งขันเสียงไพเราะครับ ประจำวันที่ 20 มกราคม ปีพุทธศักราช 2560 สำนักบริการวิชาการและศูนย์วิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏมหาสารคามครับ
ใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าผู้เข้าแข่งขันค่อนข้างเยอะนะครับคณะกรรมการกำลังเดินตรวจนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการแข่งขันว่าวสนูซึ่งเป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับ ผู้เข้าแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับไพเราะมากนะครับ